โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หลังจากที่ไม่ได้โพสต์มาเป็นอาทิตย์เนาะ พอดียุ่งกับการสอนนิดนึงค่ะ แล้วก็ตัว บิตคอยน์ อะค่ะ ตัวเหรียญนะคะ ทุกเหรียญเลย ตัวเล็กตัวใหญ่คือสวยหมดนะคะ สวยจริงๆนะคะ คือตั้งทรงตั้งเทรนมาคือสวยมากนะคะ โดยเฉพาะ บิตคอยน์ นะคะ เดี๋ยววันนี้จะวิเคราะห์ให้ฟังนะคะว่า เออ อ่านกราฟแล้วเป็นยังไงเนาะ ลองใช้พิจารณาดูนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือแล้วแต่การตัดสินใจนะคะว่าเออจะเราจะตัดสินใจยังไงนะคะ เราเทรดระยะไหนเนาะ ระยะสั้นนะคะ หรือเป็นระยะยาวนะคะ ก็ลองดูนะคะ อ่ะ เริ่มจาก time frame หนึ่งวันก่อนนะ หนึ่งวันนะคะ บิตคอยน์ เขาขึ้นมาเนาะ แบบไม่พักนะคะ ไม่พักจริงจัง แล้วก็เคยบอกไว้นะคะว่าไม่อยากจะให้ลงมาบริเวณตรงนี้ เออ นะคะ ตัวเลข สามห้าห้า ที่ไม่อยากจะให้เห็นเนาะ ตอนนั้นน่าจะพักช่วงนี้นะคะ ไม่อยากจะเห็น สามห้าห้า ทำยังไงก็ได้ คือให้ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเขาก็ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆ อาจจะมีสัญญาณการพักตัวระหว่างทางบ้างนะคะ บางทีการพักตัวระหว่างทางเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเล่นในเทรดใน time frame สั้นนะคะ สี่ ชั่วโมง หรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงอะค่ะ มันคือมันพักตัวแล้วก็ day trade เนาะ แล้วก็เทรดไปตาม เอ่อ ไปตามสัญญาณนะคะ แต่ว่าไม่ต้องไป fix กับเป้ามากนะคะ เพราะว่าคือทรงเขาอะยังสวยอยู่นะคะ เขายกตัวขึ้นไปได้เรื่อยๆเนาะ ทีนี้นะคะ การที่เขายกตัวแบบเนี้ยดีมากนะคะ ในทาง ถ้าเกิดว่าเราอ่านกราฟดูนะ มันจะเป็น pattern นะคะ non standard ซึ่งมีเป้าการขึ้นนะคะ ที่ไกลมาก ไกลมากจริงๆค่ะนะ โดยให้ เออมันจะเป็นไปได้ไหมที่มันจะ จะแบบลงแรงๆ เป็นไปได้ไหม คือถ้าเกิดว่ามันเป็นออกมาเป็น pattern แบบนี้นะคะ มันค่อนข้างที่จะยาก คือมันอาจจะมีโอกาส pull back ได้นะคะ แต่นะคะ ตอนนี้มันยัง มันยังไปได้ของมันอยู่สวยๆนะคะ รออีกหนึ่งสวิงนะ รออีกหนึ่งสวิงให้มันจบนะคะ ถ้ามันจบรอบนี้นะ มีโอกาสมากๆนะคะ ที่จะไปแรงนะ นะคะ อ่ะ สมมติว่ามันจบ คือใกล้ๆเนี่ยค่ะ คือเราจะสังเกตว่า trend line เนาะ มันใกล้เข้ามาทุกทีนะคะ มันใกล้ตัวแท่งเทียนเข้ามาทุกที อันเนี้ยคือดีนะคะ มันจะเหมือนเป็นการย้ำจุดนะคะ ว่าเออ มันยืนอยู่นะคะ แล้วมันไปต่อ แต่อีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่ามันหลุดนะคะ ถ้ามันหลุดจริงจังเลยนะ คือ บิตคอยน์ เนี่ยเขาจะชอบแหย่หลุดอยู่ละนะคะ อย่างเมื่อวานเนี่ยเขาก็จะมีการแบบแหย่หลุดนิดหน่อยนะคะ ซึ่งเป็นปกติของเขาอยู่แล้วนะ ไม่ sell นะคะ เรา คือเราจะไม่ sell นะ เพราะว่าอันนี้เคย น่าจะเคยบอกแล้วที่ที่เป็นนิสัยของเขานะคะ เขาแหย่หลุดเนี่ยปกตินะคะ ตรงนี้ต่างหากล่ะที่เป็นแนว เป็นแนวที่มีนัยยะของ บิตคอยน์ ตรงนี้ต่างหากล่ะค่ะเออ แนวรับพวกนี้ต่างหากล่ะที่เป็นแนวที่มีนัยยะนะ เส้น trend line เนี่ยไม่ค่อยมีนัยยะนะคะ ถึงแม้ถ้าเกิดว่าเขาจะทำมาหลุดเส้นนี้นะคะ แต่ แต่นะคะ ถ้าเกิดว่ายังยืนตรงนี้ได้ ก็ยังสวยอยู่ ระยะยาวนะ ก็ยังสวยอยู่นะคะ เพราะว่าราคาก็ยังห่างไกลตัว สามห้าห้า ที่ไม่อยากจะเห็นอยู่ดีนะคะ อาจจะฟอร์มตัวเป็นตัวใหญ่ก็ได้ ยังไงก็ได้นะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เอ่อเป็นลงทุนเนาะ ก็ถือไปนะคะ ไม่ได้เสียทรง แต่ถ้าเกิดว่าใครเข้าแบบ day trade นะคะ ก็ เทรดไปตามสัญญาณนั่นแหละ แต่มันก็ต้องมีไม้ถือบ้างนะคะ เพราะว่า มันตั้งเทรนด์มาค่อนข้างที่จะสวยนะ แล้วถ้าเกิดว่ามันจบชุดอีกหนึ่งสวิงเนี้ยที่กำลังจะทำนี่นะคะ ลุ้นมากๆนะคะว่า มีโอกาสที่จะไปไกลเลยนะ อันนี้ลากไปหรือยัง อ๋อลากไปละ เดี๋ยวลบก่อน มีโอกาสที่จะไปไกลๆเลยนะคะ time frame หนึ่งวันอะ นี่นะคะ เป็นตัวเลขฟิโบนะคะ ซึ่งมันก็คือแนว แนว แนวเดิมอะค่ะ นะ พักตัวก้อนเดิมนะคะ เป็นตัวเลขฟิโบ ตรงนี้ค่ะ เห็นไหม มันไม่มีอะไรเลยอะค่ะ มันโล่ง นะ ใครจะ short เนี่ยระวังนิดนึงนะคะ ต้องดูดีๆนะ ไม่แนะนำนะ แนะนำให้ย่อ buy ดีกว่าเนาะ อย่างเมื่อวานที่เขาย่อมาเนี่ย เขาให้โอกาสนะคะ ที่สำหรับคนตกรถนะคะ เขาให้โอกาสเนาะ ตัวนี้ก็อาจจะย่อมาอีกหนึ่งสวิงก็ได้นะคะ รอดูใกล้ๆ trend line นะ แต่ถ้าเกิดว่าหลุด trend line นะคะ ถ้าเกิดว่าใครแบบ เอ่อ conservative นิดนึงก็ออกมาก่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบถือลงทุนไม่ได้ซีเรียสนะคะ ก็ถือไปไม่ได้เสียทรงอะไรนะ จุดที่จะเสียทรงหลักๆเลยเนี่ยคือตรงนี้ต่างหากนะคะ ตรงนี้นะคะ เนาะ ลอง ลองดู บิตคอยน์ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวเล็กตัวน้อยนะคะ ตัวเล็กตัวน้อยคือสวยหมด คือสวยแบบตั้ง ตั้งเทรนด์นะคะ ตั้งเทรนด์ทุกตัวเลยค่ะ สวยจริงๆค่ะ ไม่รู้จะซื้อตัวไหนเลย คือสวยไปหมดเลยจริงๆนะคะ เนาะ ลองดูนะคะ สำหรับ บิตคอยน์ ใคร ใครที่จะรอ buy นะคะ ลองดูสวิงนี้แหละนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นสวิงสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนที่จะขึ้นยาวนะ โอเคนะคะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ